ยก ครับ
สวัสดี อ่ะเข้าเวรกัน ทหารผลัดไหนเนี่ย
หนึ่งทับหกแปดครับ
นี่ล่ะ
หนึ่งหกแปดครับ
เอาเพื่อนกัน
ครับ
จบม หกยัง
จบแล้วครับ
นี่ล่ะ
จบแล้วครับ
เอาก็มีสิทธิสอบนักเรียนได้สิบนะ อ่าถ้ามี มีสิทธิสอบแล้วเราอยากจะเลือกเหล่าไหน
เราลาบครับ
เหล่าลาบ
อ่านมาครับ
ทหารม้า มีกี่เหล่าเอาอย่างนี้ดีกว่าทหารบกอะ
ลาบครับ
นี่ล่ะ
สิบเจ็ดเราครับ
สิบเจ็ดเหล่าเยี่ยม แต่ละเหล่าเราพอจะรู้ไงว่าใครมีหน้าที่อะไร อืม
ลาบครับ
อืมอาจจะบอกนะ ทหารบกมีหลายเหล่า ทั้งหนักทั้งเบาจะเล่าให้ฟัง ทหารราบสมราชนีเหล่าปืนเขาก็มีราชาในสนาม ทหารม้าองอาจสง่างามรถถังตามนั่งนั่งรบอย่างราชา ทหารช่างไปก่อนกลับที่หลัง เขาช่วยพังช่วยกู้อย่างอาจหาญ เราสื่อสารส่งข่าวไวทันเหตุการณ์เรื่องอาหารยกให้เขาเหล่าพาลา สรรพวุธช่วยจัดสรรอาวุธให้ เหล่าแพทย์ได้อนุรักษ์คนในสนามเหล่าสารวัตรรักษาการในเขตคามสุนัขทหารการสัตว์อย่าละเลยเหล่าแผนที่เขาก็มีงานหลากหลาย ทำเครื่องหมายในแผนที่ช่างเก่งเหลือเหล่าการเงินจ่ายตังได้จุนเจือ อบอุ่นเมื่อเสียงเพลงดุริยางค์ สารบัญช่วยเลื่อนยศและปลดย้ายขับปลอดภัยเพราะขนส่งเขาช่วยขน เหล่าการข่าวรู้เรื่องลับไม่สับสน ตัดสินคนอย่างเที่ยงตรงพระธรรมนูญ ที่กล่าวมา ทุกเหล่าสำคัญนัก ได้ประจักษ์ร่วมงานด้วยคลายสงสัย ต่างรบด้วยช่วยเหลือเกื้อกันไปทัพบกไทยมีสิบเจ็ดเหล่าเท่านี้เองนะสิบเจ็ดเหล่าแล้วก็มันก็จะแบ่งแยกเป็นกลุ่มอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งเหล่ารบอย่างลาบม้าเนี่ย เราช่วยรบ เราสนับสนุนการรบและ เราสนับสนุนการช่วยรบนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าเวรนี้ <laughs> เออเดี๋ยวจะมามาดูนะสี่กลุ่มนี่มีอะไรบ้างอ่ะออกเวรแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับตั้งใจอ่านหนังสือได้แน่ถ้าเรามีความตั้งใจ
ครับ
นะ เดี๋ยวหัวหน้าก็เกษียณไปแล้วเราก็ต้องมาทดแทนต่อไปตั้งใจ
ครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
ครับ